สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาสู่การศึกษาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมภาษา C อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบงานนี้ก็คือใบงานที่ 5 เรื่องที่เราจะศึกษากันเนี่ยก็จะมีความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศตัวแปร ถามว่าการประกาศตัวแปรเป็นยังไงก็ยกตัวอย่างเช่น integer a b นะคะรูปแบบในการแสดงผลยกตัวอย่างเช่น %d เนี่ยคือรูปแบบในการแสดงผล %d เนี่ยนะคะคือรูปแบบในการแสดงผลฟังก์ชัน printf อันนี้เราใช้กันมาบ่อยมากเลยนะคะ การเขียนคอมเมนต์หรือการเขียนหมายเหตุ ซึ่งก็จะขึ้นด้วย slash ดาวจบด้วยดาว slash ลักษณะแบบนี้ ในเรื่องของข้อมูลใหม่ที่นักเรียนจะศึกษาในใบงานนี้ก็คือฟังก์ชัน scanf scanf คือการรับค่าเข้ามาทางคีย์บอร์ด การป้อนและการรับค่าทางคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็การแสดงผลข้อมูลทางจอภาพเรามาดูในใบงานที่ 5 นะคะ ข้อแรกเนี่ยครูให้นักเรียนพิมพ์เลขเข้ามา แล้วก็เอามายกกำลังนะคะ แล้วก็หลังจากเขียน source file พิมพ์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย save file compile run แล้วก็จดผลการรัน ทีนี้เรามาดูว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ครูก็เขียนคอมเมนต์ไว้ให้ นักเรียนก็ศึกษาคอมเมนต์ตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดใบงานดูไปพร้อมๆกับขณะที่ครูกำลังแนะนำ ถ้านักเรียนสงสัยก็หยุดหน้าจอเพื่อที่จะทบทวนตัวเอง ถ้าอ่านแล้วตีความไม่ทันนะคะเรามาดูอันดับแรกก็สิ่งที่อยากจะให้โชว์บนหน้าจอหลังจากที่เรารันโปรแกรมก็คือ enter number โปรดใส่ตัวเลขนะคะ จากนั้นหลังจากให้ใส่ตัวเลขแล้วก็ต้องรับค่าเข้ามา ฟังก์ชันในการรับค่าในที่นี้เราจะศึกษาคำสั่ง scanf คำสั่ง scanf เนี่ยรับค่าเข้ามาเป็นจำนวนเต็ม อันนี้รับค่าเข้ามาเป็นจำนวนเต็ม รับเข้ามาแล้วเครื่องหมาย s กลับหัวตัวนี้นะคะ ก็คือเอามาเก็บไว้ใน a นี่คือเอามาเก็บไว้ใน a ตัวแปร a เพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปประกาศตัวแปร a ให้รับค่าที่เป็นจำนวนเต็ม %d คือจำนวนเต็มนะคะ ก็ต้องประกาศ a ให้เป็น integer นะคะ ยังไม่พูดถึง b นะคะประกาศ a ให้เป็น integer เสร็จสับเรียบร้อย ครูก็มาเขียนนิพจน์ว่า b มีค่าเท่ากับ a คูณ a นะคะ a คูณกับ a เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติครูป้อนค่าหมายเลข 5 เข้ามา เก็บไว้ในตัวแปร a เนี่ยมันก็จะเอา 5 คูณกับ 5 มันก็จะได้ 25 เก็บไว้ในตัวแปร b อย่างนี้เป็นต้น จากนั้นครูก็มาโชว์ที่หน้าจอละเก็บแล้วเรียบร้อยนะคะ เก็บไว้ในตัวแปร b เพราะฉะนั้นค่าที่เก็บไว้ในตัวแปร b ขณะนี้เป็น 25 ถูกไหมคะ ครูก็ต้องประกาศตัวแปร b เนี่ยให้สำหรับเก็บค่าที่เป็นเลขจำนวนเต็ม เนื่องจากค่ามัน 25 ครูก็เลยประกาศให้เป็นเก็บค่าที่เป็นเลขจำนวนเต็ม เสร็จสรรพเรียบร้อยพอมาบรรทัดนี้มีคำสั่ง printf printf the square is ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือค่าเลขยกกำลังเนี่ยมีค่าเท่ากับ เลขจำนวนเต็ม เอาค่าที่เก็บไว้ใน b มาโชว์ ใน b เก็บอะไรเก็บ 25 ก็จะเอา 25 มาโชว์นะคะ จากนั้นก็มาทำคำสั่ง getch ก็คือการรอรับการกดแป้นพิมพ์หนึ่งครั้ง หลังจากที่นักเรียนเซฟไฟล์ compile run แล้วจดผลการรัน ครูมีหมายเหตุไว้ว่า ผลของการรันเนี่ยกรณีที่ต้องป้อนค่าเข้ามาทางคีย์บอร์ดเนี่ยให้เขียนด้วยปากกาสีแดง เพราะนั้นนักเรียนช่วยเขียนด้วยปากกาสีแดงให้ครูรู้นะคะ ว่าตรงไหนคือการป้อนค่า บางคนบอกผมเขียนสีน้ำเงินได้ไหม ถ้าเธอเขียนสีน้ำเงิน เธอก็ต้องขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงให้ครูรู้ ว่าเนี่ยคือการป้อนค่าเข้ามาทางคีย์บอร์ดนะคะเรามาดูผลของการพิมพ์โปรแกรมนี้กันเลยนะคะ ขณะนี้ครูพิมพ์โปรแกรม ในใบงานที่ 5 โปรแกรม จากข้อที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้ ก็จะเห็นว่าครูก็พิมพ์ว่า enter number นั่นแสดงว่าถ้ามันรันได้เนี่ยไอรายการที่โชว์ที่หน้าจอมันก็น่าจะโชว์คำว่า enter number แล้วเราก็จะรับค่าที่เป็นจำนวนเต็มเข้าไปเก็บไว้ในตัวแปร a แล้วก็เอาค่าไปคูณกันได้เท่าไหร่เก็บไว้ในตัวแปร b จากนั้นเราก็จะโชว์ที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งว่า the square is %d เอาค่าที่อยู่ใน b มาโชว์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ครูก็เซฟไฟล์ไว้ว่า ex5-1.cpp นะคะ compile ค่ะ compile โปรแกรมเป็นการแปลโปรแกรมผ่านนะคะ อ้าวรันโปรแกรมค่ะ รันโปรแกรม ขณะนี้มันก็จะโชว์ที่หน้าจอเห็นไหมคะ ตามที่ครูบอกครูใส่หมายเลข 5 ค่ะ enter number ครูใส่เลข 5 นะคะ enter เข้าไป มันก็จะเอา 5 ไปคูณกับ 5 เก็บไว้ในตัวแปร b แล้วก็เอามาโชว์อีกครั้ง the square is เห็นไหมคะ ขณะนี้คำสั่ง getch เนี่ยรอเรากดคีย์บอร์ดอยู่ครูเคาะ enter ค่ะ ก็กลับเข้ามาสู่หน้าจออ้าวครูลองรันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รันโปรแกรมครูใส่เลข 3 ค่ะ นะคะ enter ค่ะ ได้ the square is 9 เห็นไหมคะ ก็เอา 3 ไปคูณกับ 3 3 3 9 อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าผลการรันของครูเนี่ยมันมีอยู่ 2 ครั้ง นักเรียนก็ไปโจทย์ดู เอาเลือกเอาครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะ นี่เราก็กลับมาดูใบงาน ต่อนะคะ ในใบงานที่ 5 ค่ะ ในใบงานที่ 5 ของเราเนี่ยในหน้าที่ 1 นะคะ เราก็มีฟังก์ชันที่ครูอยากจะอ้างอิงถึง ให้นักเรียนรู้ว่าเรามีการใช้งานลักษณะอย่างไรบ้าง ก็มีฟังก์ชัน printf กับฟังก์ชัน scanf นะคะ ตัวมันอาจจะเล็กนิดนึง แต่ว่านักเรียนมีใบงานของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเปิดดูเทียบกันไปกับสิ่งที่ครูอธิบายนะคะ ฟังก์ชัน printf เนี่ยกับฟังก์ชัน scanf ที่ครูเอามาเทียบให้ดูเนี่ยครูอยากจะบอกว่ามันมีการใช้งานคล้ายๆกัน แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าฟังก์ชัน printf เนี่ยเอามาโชว์ที่หน้าจอ ในขณะฟังก์ชัน scanf เนี่ยรับค่าเข้าไปเก็บ การมาโชว์ที่หน้าจอเนี่ยโชว์ยังไง ถ้าเราโชว์ในลักษณะ ข้อมูลที่เป็น โค้ดของการโชว์%d อย่างเงี้ยโชว์เป็นเลขจำนวนเต็ม ก็จะต้องเอาค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรเนี่ยมาโชว์ เห็นไหมคะ ก็เอาค่า num เนี่ยมาเก็บโชว์ มาโชว์ที่%d นี่มันเป็น format code ของการโชว์ข้อมูลนะคะ ส่วนในฟังก์ชัน scanf เนี่ยเป็นการรับค่า งานนี้เรารับค่าเข้ามาเป็น %f อย่างเงี้ยนะคะ เมื่อรับค่าเข้ามาเป็น %f แสดงว่า เมื่อรับแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีที่เก็บ ก็ and girl ความหมายก็คือว่าก็ต้องเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร girl นั่นแสดงว่าถ้าเราจะไปเก็บไว้ในตัวแปร girl เนี่ย ตัวแปร girl ของเราเนี่ยก็ต้องประกาศตัวแปรไว้สำหรับเก็บค่าที่เป็นทศนิยม ก็คือประกาศให้เป็น float อย่างนี้เป็นต้น นะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ ทีนี้เรามาดูรูปแบบในการใช้งานของฟังก์ชัน scanf หน้าต่อไปค่ะ ในข้อต่อไปนะคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนพิมพ์โปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยม จริงๆ ตรงนี้มันเป็นข้อที่ 2 นะคะ อันนี้มันอาจจะพิมพ์ตัวเลขผิดไปนิดนึง พิมพ์โปรแกรม ex 5-2 ในใบงานของนักเรียนครูแก้ไขไว้แล้วนะคะ ให้ทำอะไรบ้าง ให้พิมพ์โปรแกรมตามนี้ save file compile run จดผลการรัน แล้วก็เขียนคอมเมนต์นะคะ บรรทัดที่เราจะเขียนคอมเมนต์คือบรรทัดที่เรามีลูกศรชี้อยู่ข้างหน้านี้ ส่วนบรรทัดอื่นๆที่ไม่มีลูกศรชี้ก็ไม่ต้องเขียนคอมเมนต์นะคะ เอาเฉพาะบรรทัดที่มีลูกศรชี้ ครูเว้นไว้ให้ห่างเพื่อที่เกิดกรณีบางคนเขียนตัวหนังสือตัวโต บรรทัดเดียวเขียนไม่หมด เธอก็จะได้เขียนคอมเมนต์2บรรทัด3บรรทัดก็ว่าไปนะคะ การเขียนคอมเมนต์ก็คือขึ้นด้วย slash ดาวและจบด้วยดาว slash โปรแกรมนี้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ เราก็ไปดูนะคะว่า ครูพิมพ์ตรงนี้เข้าไปเป็น source file อยู่ในโปรแกรม Turbo C เราไปดูกันค่ะ ขณะนี้ครูพิมพ์โปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วเป็น source file อยู่ในโปรแกรม Turbo C นักเรียนจะเห็นว่า โปรแกรมมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ในโปรแกรมไอ้ include conio กับ stdio เนี่ยมันต้องใช้อยู่แล้ว void main void เนี่ยมันเป็น format ของมัน ปีกกาเปิด แล้วก็จบสุดท้ายด้วยปีกกาปิดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวสักครู่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ scan f เปอร์เซ็นต์ ex 5-2ครูต้องการ ex 5-2เอาครูเปิดไฟล์ผิดนะคะ ครูเปิด open ใหม่ค่ะ ex 5-2ค่ะ open ค่ะ นะคะ สักครู่ค่ะ ขณะนี้ครูเปิดไฟล์ ex 5-2ก็คือในหน้าที่2ของใบงานที่5มาแล้วนะคะนักเรียนก็ดูใบงานประกอบค่ะ ในใบงานนี้เราทำอะไรบ้าง ครูก็จะดูบรรทัดแรกเลยกรณีที่เราจะโชว์ที่หน้าจอทุกครั้งเนี่ยครูก็จะดูคำสั่ง printf นี่แหละก่อนนะคะก็โปรแกรม to find triangle area ถ้ามันรันแล้วมันจะโชว์ประโยคนี้นี่คือโปรแกรมที่ใช้ในการหาค่าพื้นที่สามเหลี่ยมโปรดใส่ค่าที่เป็นฐานนะคะจากนั้นรับค่าที่เป็นฐานเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ base นะคะ base ที่แปลว่าฐานเนี่ย เมื่อรับค่าเข้ามาเป็นทศนิยมเพราะฉะนั้นครูก็จะต้องไปประกาศตัวแปรที่ชื่อ base เนี่ยให้เป็น float ถูกไหมคะเพื่อที่จะเก็บค่า จากนั้นก็มาดูว่าโปรดใส่ค่าที่เป็นความสูงแล้วก็รับค่าที่เป็นทศนิยมความสูงเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ height เพราะฉะนั้นครูก็ต้องย้อนกลับไปประกาศตัวแปรที่ชื่อ height เนี่ยให้มันเป็น float บางคนอาจจะคิดว่าครูย้อนยังไงก็ครูพิมพ์ไว้แล้วเนี่ยครูก็อยากจะบอกว่าในความเป็นจริงอ่ะทีแรกเริ่มเลยเนี่ยครูไม่รู้หรอกว่าตัวแปรอะไรบ้างที่ครูจะต้องประกาศ แต่เมื่อครูรับค่าเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรอะไรเนี่ยครูถึงจะย้อนกลับไปพิมพ์ตรงนี้นะคะคนที่เคยพิมพ์โปรแกรมมาด้วยตัวเองเนี่ยจะเข้าใจว่าที่ครูพูดเนี่ยคืออะไร เสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้น area มีค่าเท่ากับ 0.5 คูณฐานคูณสูงมันก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมนั่นเองพื้นที่สามเหลี่ยมจริงๆแล้วมันคืออะไรคะเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมคะเศษ1ส่วน2ก็คือ 0.5 ค่ะความหมายเดียวกันคูณฐานคูณสูงได้เท่าไหร่เก็บไว้ใน area เพราะฉะนั้นเมื่อคูณกันแล้วค่าที่ได้มันเป็นทศนิยมเพราะนั้นครูก็ย้อนไปประกาศ area ให้เป็นตัวแปร float อีกหนึ่งตัวอย่างนี้เป็นต้นแล้วครูก็เอามาโชว์ที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งโดยโชว์ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ นะคะเปอร์เซ็นต์จุด 2f ก็คือโชว์เป็นทศนิยม2ตำแหน่งแล้วเอาค่าที่เป็นผลลัพธ์ที่เก็บไว้ใน area ตรงนี้มาโชว์หน้าตำแหน่งเปอร์เซ็นต์จุด 2f เราไปดูว่าผลของการรันเป็นอย่างไรนะคะ compile ค่ะ Compile ผ่านนะคะเขา enter ค่ะ กด run นะคะ run เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงจำสูตรนี้ไว้นะคะ Program to find triangle area มันก็โชว์ตามนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว enter ใส่ค่าฐานค่ะ ครูก็จะใส่ค่าฐานนะคะสมมุติว่าครูก็ใส่เนื่องจากมารับค่าเป็น float ใช่ไหมคะ ครูใส่ 5.3 ค่ะ 5.3 enter เข้าไปนะคะความสูง 4.2 ครูใส่แบบนี้นะคะ 4.2 คือความสูงครูก็รับเป็น float เพราะฉะนั้นครูก็ต้องป้อนค่าเป็นทศนิยม enter เสร็จเรียบร้อย area of triangle is 11.13 มันโชว์เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถามว่ามันมาจากไหน 11.13 มันก็เอาเศษ1ส่วน2คูณกับ 5.3 คูณกับ 4.2 ได้เท่าไหร่เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ area แล้วก็เอาออกมาโชว์ณตำแหน่งเปอร์เซ็นต์จุด 2f ตรงนี้จำได้นะคะ โอเคค่ะ นักเรียนก็จดค่าอันนี้ไว้ หยุดหน้าจอนิดนึง แล้วนักเรียนก็จดผลนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่ 2 เรามาดูข้อถัดไปนะคะ มาถึงข้อที่เราจะทำต่อไปนะคะในใบงานที่ 5 อันนี้ก็คือไฟล์ ex 5-3 นะคะ เธอดูตามใบงานไปนะคะ อยู่ในหน้าที่ 3 ค่ะ โปรแกรมนี้สำหรับทำอะไร คือเราจะรับตัวเลขเข้ามา 2 ตัว โดยตัวแรก 1 ตัว แล้วก็ตัว 2 อีก 1 ตัว วิธีการรับเข้ามาเนี่ย เราใช้คำสั่ง scanf นะคะคำสั่ง scanf รับตัวเลขเข้ามาเป็นเลขจำนวนเต็ม เก็บไว้ในตัวแปร a ตัวแรกเก็บไว้ในตัวแปร a เพราะฉะนั้นต้องประกาศ a ให้เป็น integer เช่นเดียวกันรับตัวเลขตัวที่ 2 เข้ามา แล้วรับโดยเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ b เพราะฉะนั้นก็ต้องไปประกาศตัวแปร b นะคะ ให้เก็บค่าที่เป็นเลขจำนวนเต็มหรือเป็น integer จากนั้นเอามาเปรียบเทียบครูต้องการให้เห็นว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยนะคะว่ากรณีของโปรแกรมภาษา C มันสามารถที่จะเอาค่าที่เรารับเข้าไปเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้ อันแรกนี่ก็คือว่ามันเท่ากันไหมไอ้เลขหมายเลข1กับหมายเลข2ที่เรารับเข้ามาเนี่ยนะคะ เลขที่เราป้อนเข้ามาครั้งแรกกับเลขที่เราป้อนเข้ามาครั้งที่2เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันจะโชว์อะไรนะคะ boolean constant เท่ากับอะไร ก็คือถ้าเปรียบเทียบแล้วเป็นจริงจะโชว์อะไร แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วไม่เท่ากัน ไม่เท่ากับนะคะ เห็นไหมคะ A ไม่เท่ากับ B เปรียบเทียบแล้วจะเป็นอย่างไร ผลมันจะออกเป็น0กับเป็น1นะคะ ถ้าเป็นจริงออกเป็นอะไร ถ้าเป็นเท็จออกเป็นอะไร ตัวแรกมากกว่าตัวที่2ใช่ไหม มากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมนะคะ แล้วก็น้อยกว่าใช่ไหม หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม ก็จะมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยตัวแรกก็คือ%d ตัวแรกก็คือค่า a %d ตัวถัดมา ตรงนี้ค่ะ%d ตัวแรกคือค่า a %d ตัวถัดมาคือค่า b ที่จะเอามาโชว์ และ%d ตัวนี้ก็คือค่าที่มันเป็นการเปรียบเทียบกันนะคะอ้าวเรามาดูค่ะผลของการรันครูเซฟไฟล์แล้วเรียบร้อยชื่อ ex5-3 ตามนี้นะคะ compile ค่ะ success ผ่านนะคะอ้าวรันค่ะ โอเค เราต้องรัน 3 ครั้งนะคะ โดยครั้งแรกของเราเนี่ยครูเขียนไว้ในใบงานในหน้าที่ 3 บอกว่า 3.1 จดผลการรัน กรณีป้อนค่า 1 มากกว่าค่า 2อ้าวครูป้อนค่า 1 ว่า 10 นะคะครูป้อนค่า 10 enter ป้อนค่าครั้งที่ 2 enter number ครั้งที่ 2 ครูก็จะป้อน 5 ค่ะ 5 ค่ะนะคะ บอกแล้วป้อนครั้งที่ 1 มากกว่าครั้งที่ 2 หลังจากที่ครูป้อนเสร็จแล้วเรียบร้อย มันก็จะเปรียบเทียบ 10 เท่ากับ 5 ใช่ไหม เห็นไหมคะไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่มันโชว์อะไรคะ เราก็ดู อ๋อ มันโชว์0อ้าว10 มากกว่า 5 ใช่ไหม ใช่ ถ้าใช่มันโชว์อะไรคะ โชว์ 1 เห็นไหมคะ เพราะครั้งแรก 10 ครั้งที่ 2 5 10มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ใช่ไหม มันมากกว่าค่ะ หรือเท่ากับ 5 อันนี้ความหมายคือมากกว่าหรือเท่ากับ 5 ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหมคะ อันนี้น้อยกว่าใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ โชว์อะไร น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ใช่ไหม โชว์อะไร อันนี้คือป้อนค่าครั้งแรก โดยป้อน 10 โดยป้อนเลขครั้งที่ 1 ตัวเลขครั้งที่ 1 เนี่ย ให้มากกว่าครั้งที่ 2 ครูป้อนไปแบบนี้ ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพอนักเรียนจดผลการรัน อย่าลืมนะคะ ตรงไหนที่เราป้อนค่าให้จดด้วยสีแดง อย่างอันเนี้ยเราป้อนเลข 10 กับป้อนเลข 5 เพราะฉะนั้นเลข 10 กับเลข 5 เนี่ยก็จะต้องจดด้วยปากกาสีแดงให้ครู หรือบางคนเขียนปากกาสีน้ำเงินไปแล้ว เธอก็ต้องขีดเส้นใต้สีแดงให้ครูด้วยนะคะ ให้รู้ว่าเนี่ยเฉพาะตัวเลข 2 ตัวนี้เท่านั้นเป็นการป้อนค่าเข้ามาทางคีย์บอร์ด ส่วนตัวอื่นๆก็จดสีตามปกติ เธอเขียนด้วยสีน้ำเงินก็เขียนสีน้ำเงินปกติ เพราะนี่มันไม่ใช่การป้อนค่า มันเป็นการประมวลผลของโปรแกรม อ้าว ครั้งที่ 1 ผ่านไปแล้ว ในใบงานของเราเนี่ยยังไม่หมดนะคะ ใบงานของเราเนี่ยให้จด 3 ครั้งนะคะอ้าวจด 3 ครั้งทำไงคะ ครั้งที่2ครูก็ run ครั้งที่2ค่ะ run ครั้งที่2บอกไว้ว่าไงคะ กรณีป้อนค่า1น้อยกว่าค่า2ครูป้อนค่า1ครั้งแรกครูป้อน5ค่ะ ครั้งที่2ครูป้อน6ค่ะ1น้อยกว่า2แล้วเห็นไหมคะenter ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการเปรียบเทียบก็เป็นตามนี้ เพราะฉะนั้นพอเวลานักเรียนจดผลการรัน นักเรียนก็ต้องจดหมายเลข5กับหมายเลข6ตรงเนี้ย5กับ6ที่เราป้อนเนี่ยทางคีย์บอร์ดเนี่ย นักเรียนก็ต้องจดด้วยสีแดงอย่างนี้เป็นต้นอ้าว run อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้อง run 3ครั้งนะคะ ข้อนี้ run อีก1ครั้ง run ค่ะ กด Alternate R เพื่อที่จะ run ครั้งที่3นี่ให้ป้อนค่าเท่ากันเอาครูป้อนเลข3ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ3ค่ะ ผลเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จดผลการรัน อย่าลืมนะคะ กรณีจดผลการรันเนี่ย เลขที่ป้อนเข้ามาทางคีย์บอร์ด นักเรียนจะต้องจดด้วยปากกาสีแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูข้อถัดไปข้อสุดท้ายนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ กลับไปดูในไฟล์ PDF ก่อนเนี่ยในข้อที่โปรแกรม ex5-3 ในใบงานของนักเรียน นักเรียนลองดูนะคะ ครั้งแรกรันเนี่ย กรณีแรกเนี่ย ค่าที่1มากกว่าค่าที่2เมื่อกี้ครูป้อนค่าไปแล้ว10กับ5นักเรียนก็จดผลการรันตรงนี้เห็นไหมคะ อันที่2ป้อนค่าที่1น้อยกว่าค่าที่2นักเรียนก็จดผลการรันตรงนี้ ค่าตรงไหนที่เป็นการป้อนเข้ามาทางคีย์บอร์ด นักเรียนก็ใส่ปากกาสีแดงเขียนให้ครูค่ะ พอรันอีกครั้งหนึ่งค่าที่1เท่ากับค่าที่2เมื่อกี้ครูป้อนค่าเลข3 2ตัวนะคะ ครั้งที่1ป้อน3ครั้งที่2ป้อน3ผลเป็นอย่างไร นักเรียนก็สรุปแล้วก็ตอบคำถามให้ด้วยค่ะ ถ้าผลลัพธ์เป็นจริง มันปรากฏอย่างไร ถ้าเป็นเท็จปรากฏอย่างไรนะคะ สุดท้ายหน้าสุดท้ายที่ครูต้องการเป็นไฮไลท์ของโปรแกรมในใบงานที่5เนี่ยก็คือให้นักเรียนเขียนโปรแกรม โดยต้องการให้มีผลการรันที่หน้าจอแบบนี้ รันที่หน้าจอแบบนี้คืออะไรคะ ก็คือ personal information ข้อมูลส่วนบุคคล โปรดใส่ number ครูป้อน 10 เข้าไป สมมุติอย่างนี้นะคะenter grade ใส่เกรดครูก็ป้อนเกรดเข้าไป โปรแกรมก็ต้องรับค่าเกรดเข้าไป อย่าลืมว่าเกรดนี้ครูให้ใส่เป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่าที่เราไปเก็บเนี่ยก็ต้องเป็น float นะคะ จากนั้นให้ใส่อายุครูก็ป้อน 18 ก็รับค่าเข้าไปเก็บ enter revenue per day รายรับต่อวันของครู ครูรับมาวันละ 40 บาท ครูมาโรงเรียนได้เงินมาวันละ 40 บาท ไอ้ค่าที่ครูป้อนไปทั้งหมดเนี่ย หลังจากป้อนไปแล้ว โปรแกรมรับข้อมูลเข้าไปแล้วใช้คำสั่ง scanf รับข้อมูลไปแล้วเนี่ย ก็เอาออกมาโชว์อีกครั้งหนึ่ง โดยก่อนที่จะโชว์ให้เว้นบรรทัด1บรรทัด โชว์ดอกจันฟรืด จากนั้นโชว์ชื่อ เนื่องจากเป็นชื่อครูมยุรีครูก็ใส่มยุรี ของเธอเธอก็โชว์เป็นชื่อของเธอนะคะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อนักศึกษา ใบงานของครูเขียนไว้แล้วว่าให้เปลี่ยนเป็นชื่อนักศึกษา ครูก็ป้อนเป็นชื่อของครูค่ะ ครูก็เอาออกมาโชว์ เสร็จแล้วครูก็เอาค่าที่ครูรับเข้าไปทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น เลขที่ ไม่ว่าจะเป็นเกรด ไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายรับต่อวัน ตั้งใจดูนะเมาส์มันเล็กนิดนึง แต่ก็พอจะได้เห็นแล้วค่ะ แล้วครูก็เอาออกมาโชว์อีกครั้งหนึ่งก็จะโชว์ว่า เลขที่ของฉันเลขที่ 10 เกรด 2.40 โชว์ทศนิยม 2 ตำแหน่งอีกต่างหากเห็นไหมคะ อายุ 18 รับเข้ามา 18 โชว์ 18 ค่ะ รายได้ต่อวัน revenue per day 40 เติมบาทเข้าไปด้วยค่ะ จากนั้นรายได้ต่อเดือน ต่อเดือนเอามาจากไหน ต่อเดือนของครูก็เอา 40 คูณกับ 30 วัน เก็บไว้ในตัวแปรตัวหนึ่งแล้วก็เอาผลออกมาโชว์ได้เป็น 1,200 บาท ปิดท้ายด้วยดอกจันอีกหนึ่งแถวเท่ากับแถวบนนะคะ แล้วก็เอา cursor ลงมาไว้บรรทัดล่าง เพราะฉะนั้นต้องใส่ backslash ไปด้วยถูกไหมคะ พอเวลาเขียนโปรแกรม อันนี้คือข้อกำหนดที่ครูระบุไว้นะคะ ว่า กรณีของโปรแกรมเนี่ยต้องเคลียร์หน้าจอก่อนแสดงผล แสดงว่าเราจะต้องใช้คำสั่ง clear screen การรันโปรแกรมแล้วต้องค้างไว้บนหน้าจอสุดท้ายแสดงว่าเราจะต้องใช้คำสั่ง getch ข้อคอควาย ป้อนข้อมูลเลขที่อายุรายได้ต่อวันเป็นเลขจำนวนเต็มอ๋อโอเค อายุนะคะ รายได้ต่อวันเป็นจำนวนเต็ม ข้อมูลเกรดให้ป้อนเป็นเลขทศนิยมอ้าวเกรดนี่ไง 2.4 เห็นไหมคะ ป้อนเป็นเลขทศนิยม จากนั้นนำข้อมูลทั้งหมดออกมาแสดงอีกครั้งโดยมีดอกจันครอบไว้นี่คือดอกจันครอบไว้นะคะ ดอกจันครอบไว้ในใบงานของเรา ผลการรันการป้อนค่าการแสดงค่าเป็นอย่างไรนักเรียนจดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไอตัว source file นักเรียนพิมพ์ใส่ตรงนักเรียนจดใส่ตรงนี้ เรามาดูกันเลยค่ะครู guideline ไว้ให้แล้ว เพิ่มเติมรายละเอียดยังไง นักเรียนต้องคิดเอาเองนะคะ มาดูค่ะใน source file ครูพิมพ์ guideline ไว้ให้ดังนี้ อันนี้ครูพิมพ์เป็น guideline ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่จบทั้งหมดนะคะ เพิ่มเติมเนี่ยนักเรียนจะต้องไปเขียนเติมเอาครูแนะนำให้นักเรียนเขียนด้วยดินสอนะคะเผื่อนักเรียนต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติมบรรทัดไหน นักเรียนจะได้ลบแก้ไขได้ค่ะ ในข้อนี้ของครูทำอะไรคะครูก็ต้องการโชว์ว่า personal information นะคะ personal information ของเราคืออะไร ก็คือข้อมูลบรรทัดแรกที่ต้องการจะโชว์ครูก็จะโชว์บรรทัดแรกอย่างนี้ โปรดใส่ number ครูจะใส่ number หมายเลข 10 เลขที่ 10 สมมุติอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูหลังจากที่มันโชว์ที่หน้าจอแล้วครูจะใส่หมายเลข 10 ถ้าครูใส่เลขที่ของครูหมายเลข 10 นั่นแสดงว่าก็ต้องรับค่า 10เนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในตัวแปรตัวหนึ่ง อันนี้ครูรับเป็นเลขจำนวนเต็มก็คือ 10เนี่ยเก็บเข้าไว้ในตัวแปรที่ชื่อ number นะคะก็ต้องไปประกาศตัวแปรที่ชื่อ number ให้เป็น integer เพราะครูรับเป็น %d อย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วหลังจากรับ เลขที่เข้าไปแล้วก็รับเกรดค่ะ enter grade ก่อนที่จะรับเกรดก็ต้องโชว์ให้คนที่จะป้อนค่ารู้ว่าคุณต้องป้อนค่าเกรดนะ จากนั้นรับค่า scan f รับค่าเข้ามาเป็น %f ก็คือเป็นทศนิยม เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อเกรดครูก็ไปประกาศตัวแปรที่ชื่อเกรดเนี่ยให้เป็น float เพราะว่าเรารับเข้ามาเป็นทศนิยม จากนั้นครูยกตัวอย่างมาแค่ 2 อันนี้พอนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวนักเรียนไปเพิ่มให้ครบ จากนั้นเมื่อครูรับค่าเข้ามาเสร็จแล้วครูก็จะเอามาโชว์ที่หน้าจอ ก่อนที่ครูจะโชว์เนี่ยครูเว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดก่อน สมมุติอย่างเงี้ยนะคะ แล้วครูก็ใส่ดอกจันนะคะ ไปหนึ่งบรรทัด แล้วครูก็โชว์ my name is ครูโชว์ชื่อของครู นักเรียนก็ต้องโชว์ชื่อของนักเรียนนะคะ my name is มยุรีแก้วพันธ์ จากนั้นครูขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วครูก็เอาค่าที่รับเข้าไป ค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ number เนี่ยมาโชว์ โชว์เป็นเลขจำนวนเต็มใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะป้อนเลขที่ 10 จากนั้นครูก็โชว์เกรดของครูเป็น โชว์ในลักษณะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เอาค่าที่เก็บไว้ในเกรดมาโชว์ เอาค่ะ เราไปดูค่ะ ครู compile ค่ะ ครู save ไฟล์แล้วนะคะ ex 5-4ครู compile ค่ะ อ้าวครูผ่านนะคะ ครูก็ run โปรแกรมค่ะ run โปรแกรม เห็นไหมคะ พอ run โปรแกรมปุ๊บ มันก็จะขึ้นตามที่ เรา ตามที่ครูต้องการให้เธอเขียนโปรแกรม อันนี้คือหน้าสุดท้าย ข้อที่ 4 นะคะ Personal information อันนี้ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเอาโปรดใส่ enter number สมมุติครูก็ใส่เลขที่ 10 ของครูอย่างนี้นะคะ อ้าวป้อนไม่เข้า เหตุผลที่ไม่เข้ากด number lock 2 ครั้งค่ะ เอาใหม่ลบก่อนนะคะ ป้อนเลขที่ 10 ค่ะ enter ค่ะ โอเคมัน error เพราะเมื่อกี้ครูป้อนไปมันตรงนี้ยังไม่ได้กด number lock เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวครู run ใหม่ นะคะ run โปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ Run โปรแกรมใหม่ดูตรงนี้นะคะ personal information enter number ครูป้อนเลข กด number lock 2 ครั้งก่อน ป้อนเลข 10 ค่ะ ครูใส่เลขที่ 10 enter เข้าไป ครูใส่เกรดของครู 2.4 เกรดต้องป้อนเป็นทศนิยม เพราะว่าเรารับค่าเป็นทศนิยมใช่ไหมคะ เรารู้ว่าเราเขียนอะไรไว้ enter ปุ๊บ โอเคค่ะ มันก็จะมีดอกจันขึ้นมาหนึ่งแถว เสร็จแล้ว my name is มยุรีแก้วพันธ์อันนี้มันอยู่ในเครื่องหมายฟันหนูใช่ไหมคะ ด้วยคำสั่ง printf เพราะฉะนั้นออกเลย number 10 ตามที่เรารับเข้าไป เอามาโชว์ เกรดของเรา เราป้อนเข้าไป 2.4 แต่เราโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์จุด 2f เพราะฉะนั้นก็โชว์ 2.40 อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าในใบงานของเรามันไม่ได้โชว์แค่นี้นะคะ นี่คือแนวทางที่ครู guideline ให้ นักเรียนไปเขียนเอาเอง เพิ่มเติมจากแนวทางที่ครูให้มาอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องไปเขียนว่า source file ของนักเรียนเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร แล้วก็ผลของการรันของนักเรียนเนี่ยจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะ กรณีการป้อนค่ายกตัวอย่างเช่น 10 กับ 2.4 ของครูเนี่ย พอนักเรียนจด นักเรียนก็ต้องจดเป็นตัวเลข 2 ตัวนี้ก็ต้องเขียนด้วยปากกาสีแดง ให้รู้ว่าเป็นการป้อนค่าเข้ามาทางคีย์บอร์ด โอเคนะคะ เข้าใจนะคะ นักเรียนก็ต้องไปออกแบบเอาเองว่านักเรียนจะมันมีอีกอ่ะ มันมีอายุ มันมี revenue per day นะคะ ถ้านักเรียนดูเนี่ย นักเรียนต้องดูประกอบกับใบงานนะคะ ไม่งั้นจะไม่รู้ว่าครูพูดเรื่องอะไร เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็จะต้องเอาค่ารายรับที่นักเรียนรับเข้ามาต่อวัน อายุที่นักเรียนรับเข้ามา มาโชว์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดท้ายด้วยดอกจัน แล้วก็กรณีของดอกจันตรงนี้ต้องเว้นวรรคพูดผิดต้องเว้นบรรทัดขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่งด้วย ถึงจะครบถ้วนนะคะ โอเคไหมคะย้อนกลับไปดูผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ในใบงานสั่งไว้เพื่อให้เข้าใจตรงกันค่ะ นี่เลยนักเรียนนะคะ เห็นไหมคะ personal information พอมันขึ้น enter number ครูป้อน 10 เข้าไป enter grade ครูป้อน 2.4 เข้าไป แต่ที่ครูยังไม่ได้โชว์และยังไม่ได้รับค่าก็คืออายุกับรายรับในแต่ละวัน เนี่ยรายรับของเรา 40 บาทเนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยนะคะครูยังไม่ได้รับค่า นักเรียนก็ต้องไปเขียน source file เพิ่มเอาเอง จากแนวทางที่ครูให้ไว้เมื่อกี้จากใน source file โปรแกรมภาษา C อ่ะนักเรียนก็ไปเพิ่มอีก 2 รายการนี้ โชว์คำว่า enter age แล้วรับค่าเข้ามานะคะ enter revenue per day แล้วเรารับค่าเข้าไป เก็บไว้ในตัวแปร จากนั้นเอามาโชว์ให้ครบตามนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เคอร์เซอร์อยู่บรรทัดล่าง เพราะฉะนั้นต้อง backslash n ตบท้ายด้วยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนักเรียนก็เขียน source file ของนักเรียนใส่ไว้นี้ ไม่ต้องบอกนะคะว่าโอ้ผมไม่มีเครื่อง แล้วผมจะทำยังไง ข้อมูลที่ครู guideline มาเนี่ยมันจะจบอยู่แล้วนักเรียน เหลือก็คือต้องใช้ความคิดต่อเนื่องแค่นั้นเองครูอยากจะดูว่านักเรียนมีแนวคิดเพิ่มเติมอย่างไร ของใครใครทำนะคะ โอเคค่ะ จบค่ะใบงานที่ 5 ทั้งหมดเขียนใส่ไว้ในใบงานรอครูเรียกงานตรวจนะคะ โชคดีค่ะ